GaoGame Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมเมื่อตอนเช้านี้นะฮะตัวเกมได้ทำการอัปเดตใหญ่อีกแล้วนะครับผมเพื่อที่จะนำตัวใหม่เข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับผมและตัวที่เข้ามานะฮะโอ้โหเป็นตัวที่ใครๆก็รอคอยมานานแสนนานนะครับผมแล้วคราวที่แล้วเนี่ยแอบเอาฟูจิมะ Advance มาครับผมก็ผิดหวังไปตามๆกันแต่ตอนนี้เอามาแน่นอนครับผมตัวที่ผมพูดถึงนะฮะรู้แล้วใช่ไหมว่าตัวอะไรครับผมตัวนี้เลยครับผม Rukawa Kaede ภาคร่าง 2 นั่นเองครับผมโอ้โห สุดโหดโคตรอันตรายเลยนะฮะมาอิงตามเซิร์ฟนอกกันก่อนนะครับผม Rukawa เนี่ยแลกด้วยลูกแก้ว 2 ลูกครับผมแล้วก็ใช้บัตรฝึก 450 เพชรเลยทีเดียวครับผมแต่ไม่รู้ว่าเข้าไทยจะสุ่มแบบไหนนะครับผมมาดูครับผม status ของ Rukawa ร่าง 2 ก่อนครับผมจะเก่งไปทางด้านบุกวงในฟาลุยครับผมแล้วก็บุกวงนอกเองนะฮะไปดู status ข้างในกันต่อครับผม status โจมตีสิ่งที่เด่นๆครับผมมีนะฮะชูตกลางที่ปาไปถึง 94ครับผม dunk 98 layup 95 เลยทีเดียวครับผมโอ้โหเยอะแท้นะฮะ status ทั่วไปครับผมคุมเกม 100 โอ้โหเท่ากับว่าตัวมันเนี่ยหลอกตัวคู่ต่อสู้ได้เก่งมากๆครับผมก็คือมีท่าหลากหลายนั่นเองนะเอาไว้หลอกคู่ต่อสู้นะฮะมีพลัง 91 พลังนี่ 91 ก็เยอะนะกันการรบกวนนี่ 95 โอ้ใครจะมาหลอกเขานี่เป็นไปไม่ได้เลยนะฮะจำ 93 เลยทีเดียวครับผมโอ้โหถือว่าโดดสูงพอสมควรครับผมมาดู status ตั้งรับครับผมหู rebound สูงถึง 95 เลยครับผม น่าจะเกี่ยวกับพวก skill ในการ tip in ด้วยนะอันนี้นะแล้วก็บล็อก 83 ก็พอเยอะพอดูเลยนะครับผมนี่คือ status คร่าวๆของ Rukawa ร่าง 2 ครับผมก่อนที่มันจะเข้าไทยในวันพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูสเต็ปสุดโหดของ Rukawa ร่าง 2 ครับผมเพื่อเป็นการเปรียบเทียบ skill ต่างๆ ให้เราเห็นภาพเนาะว่ามันโหดขนาดไหนครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยว่าแมตช์ใน rank ของต่างประเทศที่เอา Rukawa ร่าง 2 ลงจะโหดแค่ไหนครับผมไปดูกันได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาดูการแข่งขันได้เลยครับผมทีมของ Rukawa ร่าง 2 ก็จะมี Rukawa นะฮะมีโอซุมิจุดแล้วก็ฮาเซกาวะร่าง Advance ฝั่งตรงข้ามก็จะมีซากุรางิร่างหัวเกียนมีเซโดร่าง 2 แล้วก็ฟูจิมะร่าง Advance ครับผมโอ้โห ถือว่าเป็นแมตช์ของบรรดาเหล่าปีศาจทั้งหลายเลยครับผมไปดูการจำบอลเลยฮะว่าใครจะได้บอลไปจังหวะแดงระหว่างโอซุมิจุนแล้วก็สกุริงิครับผมจำบอลไปโอ้โหเป็นสกุริงิได้บอลส่งให้ Sendoh คืนมาที่ฟูจิมะครับผมฟูจิมะหลอกแล้วก็ส่งให้สกุริงิสเต็ปไปด้านนี้โดนรบกวนแดงเขื่อนครับผมไม่ลงครับผมสกุริงิ rebound ได้ส่งให้กับฟูจิมะหลอก fade ครับผมส่งให้สกุริงิคืนมาที่ Sendoh แยกเงาแล้วก็อุ้ย dunk เข้าไปอย่างสวยงามโอ้โหเปิดหัวมาก็แหลมเลยฮะดูกันต่อจูนส่งให้ลูกว่าสเต็ปซ้ายขวาแล้วก็หลอกชูดเลยครับผมสวยงามอีกเช่นกันครับผมโอ้โหถือว่าเป็นท่าหลอกที่สุดยอดจริงๆครับผมมาดูกันต่อนะฮะฟูจิมะได้ถือบอลครับผมสเต็ปข้างในหลอกส่งให้สกุริงิสเต็ปไปด้านข้างชูดโดนรบกวนยังไงลงอีกแล้วนะครับผม ไปดูกันต่อครับผมลูกว่าได้ถือบอลนะฮะส่งให้กับฮันเซกาวะคือมาที่ลูกว่าสเต็ปหลอกไปด้านซ้ายแล้วก็ชูดเรียบร้อยอะไรจะแม่นปานนั้นครับผมโอ้โห4-4ครับผมเกมอย่างมันเลยฮะดูกันต่อครับผมฟูจิมะหลอกไปด้านขวาแล้วก็หลอกให้ Sendoh แยกเงามาแล้วแล้วก็หลอกเลยอัพหูสวยงามอีกเช่นกันครับผมโอ้โหอะไรจะแยกเงาปานนั้นปานโคฮาเงะเลยฮะดูกันต่อครับผมดูกันต่อแล้วก็หลอกเลยอัพสวยงามก๊อปปี้ท่า Sendoh เมื่อกี้เลยครับผมสุดจริงๆเองทำได้ข้าก็ทำได้นะครับผมฟูจิมะได้ถือบอลสเต็ปมาตรงกลางโล่งๆเรียบร้อย8-6แล้วครับผม ภาคมันจนกลืนน้ำลายไม่ทันจังหวะนี้สเต็ปหลอกซ้ายขวาอีกแล้วแล้วก็ชูลงไปสวยงามอีกเช่นกันครับผม8-8ไม่ยอมกันเลยนะฮะผัดกันลุกผัดกันรับเลยครับผมฟูจิมะถือบอลหลอกนะครับแล้วก็หลอก fade ให้สกุริงิเข้าไป dunk โดนตบสิครับผมเรียกว่าตบไปหนึ่งฉากนะฮะฟูจิมะได้ถือบอลอยู่ติดครับผมรีบส่งให้สกุริงิชูดเลยครับผมเรียบร้อยนำอีกรอบ10-8จ้าลูกว่าได้ถือบอลนะครับผมส่งให้กับฮาเซคือมาที่ลูกว่าสเต็ปหลอกด้านซ้ายแล้วก็หลอกส่งให้ จุนหลอกส่งมาที่ลูกว่ารับบอลชุดเร็วเลยครับผมเรียบร้อย 10-10 อีกแล้วจ้าดูกันต่อมันจริงๆเกมนี้ฮะ Sendoh ถือบอลเปิดให้ฟูจิมะหลอกชูดเปิดแสงเขียวอีกนะฮะโอ้โห 12-10 ครับผมชูดเร็วมากๆครับผมมาดูกันต่อฮาเซได้ถือบอลส่งให้ลูกว่า หลอก dunk เข้าไปโอ้โหสุดจริงๆครับผมดูกันต่อได้เลยนะฮะฟูจิมะครับผมถือบอลหมุนไปส่งให้ Sendoh แหวกแล้วก็ fadeaway ลูกนี้สวยงามโดนรบกวนแต่ไม่ลงครับผมแต่สกุริเงเคาะบอลแล้วก็ rebound เข้าไปจังหวะนี้ครับผม Sendoh หลอก dunk อีกแล้วครับผมโอ้โห ใครจะตามทันเนี่ย ดูกันต่อครับผม ดูหลอกแล้วก็ชูด เรียบร้อยโอ้โหท่าหากินของ Rukawa ล่าง2คนเลยนะฮะสเต็ปซ้ายขวาแล้วก็ชูดอย่างนี้นะครับผมเอาไงกันต่อฟูจิมะหลอกชูดอีกแล้วโล่งๆโอ้โหฮาเซตามไม่ทันเลยนะฮะไวอะไรปานนั้นครับผม Rukawa ได้ถือบอลครับผมแล้วก็หลอกชูด3แต้มเรียบร้อยโอ้โห อะไรจะแม่นปานนั้นชุดครั้งแรกก็ลงเฉยเลยครับผมลูกว่างของเราครับผมแล้วก็หลอกส่งให้ไงเซโดหลอก fadeaway โดดรบกวนโดยลูกว่าไม่ลงจังหวะนี้สกุริงิ ulti เข้าไปครับผม ดุเดือดจริงๆคู่นี้นะครับผมดูกันต่อครับผมลูกว่าหลอก fade ครับผมท่าเดียวกับเซนโดเลยฮะก๊อปมาเลยครับผมเรียบร้อยเช่นกันครับผมพลิกนำอีกรอบ 19-18 โอ้โหดูเดือดจริงๆครับผมดูกันต่อไงแล้วก็หลอกให้สโกริเงชูดโดนรบกวนลงไหมลงไหมเรียบร้อยอีกเช่นกันครับผมโอ้ยผัดอีกแล้วนะฮะ 20-19 แล้วครับผมจูนได้ถือบอลส่งให้กับลูกว่าหลอกเลยอัพโอ้ยโดนบล็อกแต่ยังเก็บบอลไม่ได้ครับผมแล้วก็อุซุมิจุนหลอกให้ลูกว่า layup สูงเข้าไปครับผม 21-20 ดุเดือดจริงๆเหลือเวลาอีกประมาณ 2 นาทีครับผมฟูจิมะทำไงหลอกส่งให้สโกริงิเข้าไป dunk โอ้โห 22-21 อีกแล้วนะฮะโอ้ยไม่ยอมกันเลยทีเดียวครับผมลูกว่าไงหลอก fade ท่าเดียวกับเซนโดแต่ไม่เข้าครับผมเซนโด rebound ได้ฮะยังไม่ออกครับผมวิ่งออกก่อนนะฮะเซนโดทำไงหลอกหลอกหลอก fade โอ้โหลูกนี้สวยงามครับผมหลอกว่าจะส่งครับแต่ไม่ลงเฉยนะไม่ลงอีกแล้วนะครับผมส่งให้ฟูจิมะ step ไปด้านซ้ายเรียบร้อยครับผมโล่งๆอย่างนี้นำไปอีกแล้วนะฮะ3คะแนนแล้วทีนี้นะครับผมดูกันต่อครับผมไงเซนโดตามโอ้โหลูกว่าอยู่ครับผมแล้วก็รบกวนแล้วก็ยังลงนะลูกว่าชูดเข้าไปครับผมเซนโดได้ถือบอลครับผมโอ้ยติดครับผมเรียบร้อยเลยสิครับผมแหวกอย่างนี้แล้วส่งให้ลูกว่าชู3แต้มโอ้โห อะไรจะแม่นปานนั้นครับผมโอ้โหแม่นเกินไปแล้วนะ2ลูกติดเลยครับผมโอ้โหดูกันต่อครับผมแล้วจังหวะนี้โอ้โหหลอก dunk เข้าไปครับผม26 เท่าครับผม นี่มัน shooting guard หรือว่า small forward แล้วจังหวะนี้ครับผมหลอก fade ครับผมกอบท่าของเซนโดมาใช้อีกแล้วครับผมทำไปแล้ว 28 แต้มแล้วนะครับผมดูต่อจังหวะนี้โดนบล็อกสิครับผมสโกริงิของเราครับผมฟูจิมะจะไปเก็บบอลได้นะฮะหมุนไปติดครับผมต้องรีบส่งนะส่งให้สโกริงิหลอก1ครั้งหลอก2ครั้งแล้วก็ส่งให้ลูกว่าหลอก fade โดน ulti โอ้ยอาเซสิครับผมจ้องอยู่แล้วครับผมเก็บบอลได้ฮะแล้วส่งให้ลูกว่า step ไปด้านนี้แล้วก็หลอก fade ใช้ท่าของเซนโดอีกหนึ่งรอบครับผม 30-26 เลยนะฮะเหลือเวลาอีก1นาทีครับผมมาดูกันต่อครับผมไงเซนโดหลอก dunk โอ้โหสวยงามอีกเช่นกันครับผมหูฮาเซตามไม่ทันเลยฮะได้แต่ยืนมองตาปิบๆเลยครับผมแล้วก็ลูกว่าลองชุดอีกครั้งไม่ลงนะจะลง3รอบได้ยังไงครับผม3แต้มเองจะเวอร์ไปแล้วนะฮะดูกันต่อหลอก dunk อีกแล้วเซนโดครับผม 30-30 เลยครับผม ดูกันต่อครับผมลูกว่าได้ถือบอลหลอกไปด้านนี้หลอกชุดอีกหนึ่งรอบเรียบร้อยโล่งๆอย่างนี้ครับผม32-30 เลยครับผมโอ้โห ใครมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยนะฮะสุดยอดอย่างนี้ครับผม Rukawa แล้วก็จังหวะนี้ฟูจิมะหลอกชุดเข้าไป 32 32 แล้วนะฮะเหลือเวลาอีก 57 วินาทีนะครับผมดูกันต่อทำไงทำไงหลอกซ้ายขวาแล้วก็ fadeaway โดนบล็อกหันไซไปเลยครับผมเรียบร้อยฟูจิมะไปเก็บบอลได้นะฮะถึงเวลาที่ทีมของ Sendoh จะนำอีกรอบส่งให้ Sendoh Sendoh ทำไงแหวกมาด้านนี้ทำไงกันต่อครับผมส่งให้สกุรางิคือมาที่ Sendoh Sendoh ส่งให้ฟูจิมะฟูจิมะทำไงครับผมฟูจิมะ step เข้าด้านในหลอกให้ Sendoh ทำไงหลอกเข้าไปข้างในแล้วยังไงต่อส่งให้ฟูจิมะอีกหนึ่งรอบครับผมฆ่าเวลาแล้วก็เหลือเวลา3วินาทีสุดท้ายเรียบร้อยโอ้โห เสียเลยฮะเป็นการดึงเวลาจนวินาทีสุดท้ายเลยครับมาดูกันต่อ Sendoh ทำไง fade ท่าของ Sendoh อีกแล้วครับผมโหลูกว่าฮะไม่ลงนะครับผมฟูจิมะแหวกเข้าไปข้างในหลอกให้ Sendoh Sendoh dunk โดนโอ้โหอันติจุนสิครับผมคว้าติดมือหนับๆเลยครับผมดูกันต่อครับผมหลอกชุดจังหวะนี้โดนรบกวนโดนรบกวนโอ้โหยังลงครับผม34 34ฮะเหลือเวลาอีก18วินาทีใครจะคว้าชัยไปได้ครับผมดูกันต่อครับผมดูกันต่อฟูจิมะหลอกส่งให้ Sendoh Sendoh คืนมาที่ไงครับผมสกุริเงะก็มาที่ Sendoh ส่งให้ฟูจิมะฟูจิมะทำไง step เข้ามาด้านในส่งให้ Sendoh Sendoh ส่งให้สกุริเงะคืนมาที่ Sendoh Sendoh ส่งให้กับไงครับผมไม่ส่งนะฮะหลอกจะส่งแล้วก็ส่งให้ฟูจิมะโอ้โหจะ3แต้มโดนบล็อกสิครับผมเรียบร้อยถึงขั้นต้องต่อเวลาเลยนะฮะโอ้โห สุดจริงๆคู่นี้ครับผมแค่ Rukawa คนเดียวก็ทำไปถึง30กว่าแต้มนะครับผมมาดูกันต่อจังหวะนี้ใครจะได้บอลอุ้ยเป็นสกรีนอีกแล้วนะฮะส่งให้กับฟูจิมะ step เข้าไปในส่งให้ Sendoh Sendoh หลอกหนึ่งครั้งแหวกเข้าไปแล้วก็หลอกเลยอัพโดนบล็อกสิครับผม Rukawa จ้องไว้อยู่แล้วนะฮะคือมาที่ Sendoh Sendoh ฮะ Sendoh ตามอยู่ฮะแล้วก็ทำไงต่อหลอกให้ Rukawa step มาด้านนี้ทำไงแล้วก็ fadeaway หลอกส่งให้กับฮาเซคือมาที่ยังไง Rukawa แล้วก็หลอกเลยครับสวยงามโอ้โห ทำคนเดียวไป36แต้มเลยครับผมสุดจริงๆ จังหวะนี้ทำไง step เข้าไปในแล้วก็หลอกชุดตรงนั้นนอกลงไหมลงไหมไม่ลงอู้แล้วก็สกรีน ulti ซ้ำไปครับผมโอ้โห สุดจริงๆครับผมเหลือเวลาอีก34วิใครจะกำใช้ครับผมจังหวะนี้ Rukawa หลอกชุดเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหขนาดโดนรบกวนยังแม่นขนาดนี้เลยนะฮะมาดูกันต่อครับผมเอาไงดูกันต่อดูกันต่อเอาไงครับผม step เข้าในหลอกให้ Sendoh Sendoh คืนมาที่ Sendoh อีกหนึ่งรอบโดนบล็อกสิครับผมโอ้โหเก็บบอลได้ครับผมแล้วก็หลอก dunk ท่าเมื่อกี้เลยครับผมเองโดนบล็อกค่าทำท่าเองลงครับผมโอ้โหเป็นการขิงไปในตัวนะครับผม Rukawa ของเราโคตรแสบเลยครับผมจังหวะนี้โดนรบกวนก็ยังลงครับผมโอ้โหช็อตเมื่อกี้นี่สุดจริงๆฮะ Sendoh ใช้โดนบล็อกส่วน Rukawa ก๊อปมาแท้ๆครับผมลงเฉยครับผมต้องฆ่าเวลาทิ้งแล้วฮะจังหวะนี้ครับผมทำไงเซนแล้วก็ส่งให้กับโอ้โหหลอกคืนมาที่ Rukawa ทำไงครับผม Rukawa ฆ่าเวลาแล้วนะฮะ Rukawa ชูดเลยโดนบล็อกไปครับผมโอ้โหหมดเวลานะครับผมชนะไปด้วยสกอร์ 40-38 เลยครับผมโคตรเดือดจริงๆครับผมโอ้สุดจริงๆไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปเลยครับผมโอ้โห MVP เป็นของ Rukawa อย่างแน่นอนครับผมเล่นทำคนเดียวไปถึง 40 แต้มเลยทีเดียวครับผม <laughs> สุดจริง ๆ ครับผม สมแล้วที่เป็นตัวละครที่ใช้คูปองสุ่มนะ โอ้โหท่ามันหลากหลายโดยเฉพาะท่าก๊อปปี้นี่แหละครับผมสุดจริง ๆ แล้วแมตช์นี้ถือว่าคุ้มมากได้ดูทั้งรุคคาว่าร่าง 2 แล้วก็เซนโดร่าง 2 เลยครับผมใครมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถเลยนะฮะพรุ่งนี้เตรียมตัวครับผมสุ่มรุคคาว่าร่าง 2 สุดโหดกันได้เลยครับผมท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับการพามาดูสเต็ปของรุคคาว่าร่าง 2 นะครับผมอย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGame ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ